สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองในการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับหลายท่านนะครับรอช้อนทองคำนะครับก็อาจจะมีเฮเหมือนกันนะฮะเพราะราคามันร่วงนะต่ำกว่า 1,800 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะฮะลงมาประมาณสัก 1,790 นะดอลลาร์ต่อออนซ์นะก็เรียกว่ามีเฮสำหรับคนที่รอช้อนซื้อทองคำนะแต่ก็จะมีโฮนะสำหรับหลายท่านเนี่ยที่ไปซื้อตอนราคาสูงนะเช่นตอนราคาประมาณสัก 1,850 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับหรือว่าตอนที่มันตกต่ำกว่าประมาณ 1,835 ดอลลาร์ต่อออนซ์ลงมานิดหน่อยนะ หรือว่ายังสูงกว่า 1,800 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับอันนี้ก็เรียกว่าบางท่านนะก็จะรู้สึกว่าโอ้โหเลยฮะใช่ไหมเสียดายอะไรประมาณนี้จริงๆแล้วการลงทุนทองคำนะผมบอกแล้วไงครับว่ามันเป็นการลงทุนในระยะกลางระยะยาวนะครับสำหรับระยะสั้นเนี่ยนะถ้าเราคิดว่าจะเข้าซื้อราคานี้เราพอใจเราก็ตัดสินใจได้เลยนะครับ เราอย่าไปคิดว่า รอลงถึงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะเราจะรอลงอยู่ตลอดเวลานะมันมีขึ้นมีลง แต่ว่าเทรนด์นะทิศทางแนวโน้มในระยะกลางระยะยาวนะยังค่อนข้างเป็นบวกต่อทองคำอยู่เหตุผลว่าเจ้าเงินเฟ้อนะเงินเฟ้อตัวที่ทางธนาคารกลางเนี่ยบอกว่ามันเป็นเงินเฟ้อชั่วคราว ที่ยาวนานนี่แหละครับนะมันยังไม่จบประมาณกลางปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสในแต่ละเดือน ที่มันจะพุ่งขึ้นมากว่าเกินคาดหรือไม่นะแล้วก็มาตรการลด QE ทำ taper เนี่ยนะมันจะ work หรือเปล่านะเพราะฉะนั้นในระหว่างความไม่แน่นอนเนี่ยแหละครับนะทองคำเนี่ยมันชอบความไม่แน่นอน นะอะไรที่มันไม่แน่นอนอะไรที่มันไม่มีเสถียรภาพเนี่ยนะมันจะเป็นโอกาสของทองคำนะเพราะฉะนั้นในขณะที่ช่วงของเงินเฟ้อที่สูงขึ้นในขณะนี้นะกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติก็คาดการณ์ว่าราคาทองคำในประมาณ 3-6 เดือนเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะไปยืนเหนือ 2,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะเพราะฉะนั้นนี้ใครจะเข้าซื้อที่ 1,850 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะหรือว่าต่ำกว่า 1,835 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะหรือว่าต่ำกว่า 1,800 ดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ยจริงๆก็ ถ้าลงทุนในระยะกลางระยะยาวเนี่ยนะก็ทิศทางโอเคนะครับ แต่บางคนก็คือรอไง <laughs> ทุกคนก็จะรอตอนช้อนซื้อที่ราคาถูกราคาต่ำ ถูกไหมฮะพอซื้อที่ราคาสูงเห็นมันลดลงอีกนะก็ได้โฮใช่ไหมแต่เกิดใครที่ ตอนราคา 1,800 นะยังไม่ซื้อพอต่ำกว่า 1,800 เข้าซื้อก็มีเฮเห็นไหมมันก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะเรานึกถึงแล้วกันถือเงินสดอยู่เฉยๆเนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจหรือพื้นฐานทางเศรษฐกิจการเงินเลย นะค่าเงินก็ด้อยไปเรื่อยเงินเฟ้อมาก็รับมือไม่เป็นนะเงินก็จะด้อยค่าเห็นไหมฮะถือเฉยๆยังเสี่ยงเลยเงินสดเนี่ย หรือบางคนเนี่ยช่วงนี้เห็นมีพวก อะไรอะ พวกบอนด์นะพันธบัตรเอกชนอะไรออกมาเยอะ ใช่ไหมให้ดอกเบี้ยประมาณ 2% กว่าๆนะบางคนก็สนใจเพราะดอกเบี้ยแบงก์มันได้ 4-5% แต่ว่าใครจะคาดคิดแหละถ้าเกิดปีหน้าเงินเฟ้อมันพุ่งสูงเกินไป 2% 3% 4% ล่ะแล้วดอกเบี้ยมันตีกลับสูงขึ้น ไปที่ 4-5% งั้นใครที่ลงทุนในพันธบัตรใช่ไหมก็จะมีความเสี่ยงก็ได้นะมันทุกอย่างมีความเสี่ยงถือเงินสดก็มีความเสี่ยงนะลงทุนพันธบัตรก็จะมีความเสี่ยงลงทุนหุ้นก็มีความเสี่ยง ลงทุนทองคำก็มีความเสี่ยงนะบางท่านก็ถามว่าราคาทองคำเนี่ย จะมีสิทธิ์ไหมไปต่ำถึงพัน ไปถึง 19,000 นะบาทต่อบาททองคำอ่ะนะเพราะในบ้านเราเนี่ยจะวัดเป็น ราคา ทองคำพวกทองคำแท่งใช่ไหม 96.5% อย่างเงี้ยนะ มีโอกาสต่ำไปถึงประมาณ 19,000 บาทไหมนะไปติดดอยกันเป็น10 ปีอย่างเงี้ยถ้าถามว่ามีไหมก็มีฮะ ถ้าการคาดการเงินเฟ้อเนี่ยมันไม่เป็นเช่นนั้นนะ งั้นราคาทองคำก็มีสิทธิ์ มันถึงบอกทุกอย่างมันมีความเสี่ยงนะท่านต้องฟังพิจารณาแล้วก็มองให้รอบด้านทั้ง fundamental technical sentimental ตามที่ผมเอามุมมองของกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับของผู้เชี่ยวชาญนักเศรษฐศาสตร์นักวางยุทธศาสตร์ต่างๆมาพูดให้ฟัง รวมถึงมุมมองส่วนตัวผมเองด้วยนะที่เหลือท่านต้องพิจารณาเองในการลงทุนเพราะมันมีความเสี่ยง ทุกอย่างเลยถือเงินสดก็เสี่ยงลงทุนทองคำก็เสี่ยงลงทุนหุ้นก็เสี่ยงลงทุนพันธบัตรก็เสี่ยงนะครับลองพิจารณาดูนะครับ การตัดสินใจเป็นของท่านนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการเข้าร่วมกลุ่ม ArjarnSek 5.0 นะครับท่านก็สามารถทำได้นะครับนะโดยการส่งรายละเอียดข้อมูล ชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพของท่านเข้ามานะครับนะเพราะว่าในกลุ่มเนี่ยเราจะมีการพูดคุยกันเป็นรายสัปดาห์ในช่วงบ่ายวันอาทิตย์ประมาณบ่าย 2ถึงบ่าย 3นะท่านสมัครเข้ามาได้โดยการส่งข้อมูลเหล่านี้ให้ครบถ้วนเข้ามาในอีเมล address ผมเท่านั้นนะครับอย่าส่งเข้ามาใน LINE นะครับส่งมาในอีเมล address ผมเท่านั้นอาจารย์เสกสิทธิ์ ดูสะกดดีๆนะฮะบางท่านส่งมาบอกว่าเอ๊ะทำไมมันไม่มี นั้นอาจจะดูผิดก็ได้นะอาจารย์เสกสิทธิ์ @gmail.com นะครับท่านก็จะได้รับการ ก็เรียกว่าสมัครอีเมลกลุ่มนะท่านก็ได้ Meeting ID Meeting Password ส่งไปถึงท่านก่อนการประชุม 15 นาทีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับนะสมัครได้ฟรีสำหรับท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนชุมชนช่องผมนะให้เติบโตเข้มแข็งแข็งแรงเพื่อเป็นสติปัญญาความรู้นะแก่สมาชิกในชุมชนก็สามารถทำได้นะครับนะร่วมสนับสนุนผ่านบัญชีนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนกดไลค์แชร์แล้วก็ติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ